ไยชุลอุสเราะห์พี่เต้
แปลว่าอะไรครับ
ก็คือเป็นสงครามแห่งความยากลำบาก เป็นทัพแห่งความยากลำบากมากซึ่งสงครามนี้เนี่ยนะครับไม่มีการสู้รบนะ
อืม อืม อ้าว
<laughs> ไม่มีการสู้รบ แต่ที่บอกว่ายากลำบากมากเนี่ยเพราะมันเป็นยุคสมัยแรกที่อิสลามเนี่ยได้มีกองพันทหารถึง 30,000 นายพี่เต้ยซึ่งมันก็เป็นทัพที่ใหญ่พี่เต้ยปรากฏว่าทัพที่ใหญ่นะเขาไม่มีอะไรเลยพี่เต้ยท่านอุสมานเนี่ยบริจาคจนกระทั่งท่านนบีบอกใครก็ตามที่บริจาคในการให้การช่วยเหลือกับทัพนี้มากที่สุดเนี่ยสวรรค์เป็นของเขา
ครับ โอ้โห
ท่านอุสมานก็เลยไม่หยุดนิ่ง
อืม
อูฐเนี่ยเป็นหลักร้อยตัวพี่เต้ยที่บริจาคไปอูฐตัวนึงเนี่ยถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นหลักล้านได้นะแสดงว่าบริจาคเนี่ยก็เป็นหลักก็ 100อ่ะ 100 ล้านอ่ะ
โอ้โห ร้อยล้านน่ะร้อยล้านน่ะ
เยอะมากนะครับ
แต่ท่านอุสมานเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะอาจารย์
ท่านจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนมักกะห์เดิมเลย
อืม
ก็เป็นมุฮัจิรีนเหมือนกันแล้วท่านอุสมานเนี่ยเป็นบุคคลที่เข้ารับอิสลามเนี่ยเป็นคนที่
ครับ อ๋อ
4ของประวัติศาสตร์อิสลามเลยนะพี่เต้ยแสดงว่าถ้าเราจะไล่นะท่านหญิงคอดียะห์ก่อน
โห เอาใช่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 
เพราะเป็นภรรยาใกล้ชิดนะครับก็เป็นท่านอบูบักรแล้วก็ท่านอาลีอุสมานก็เป็นคนต่อไป
คนแรก ครับ โอ้โหก่อนท่านอุมัรอีกนะ
นั่นนะ
ว้าว
ท่านอุมัรอาจจะหลังนิดหนึ่งเพราะว่าท่านยังอยู่แบบมีการต่อต้านอะไรต่อต้านอยู่เนี่ยนะครับประเด็นก็คือพอท่านได้เข้ามาแล้วเนี่ยท่านทุ่มเทอย่างมากจนกระทั่งท่านได้รับฉายาพี่เต้ยว่าเป็นบุคคลที่เป็นซอฮาบะห์ที่มารยาทใกล้ชิดกับนบีมากที่สุด
อืมพอยังมีปัญ ครับครับ